อย่าทำตนเป็นคนตัดสินเหตุต่างๆ เพราะเราจะสร้างกรรมไม่รู้ตัว โอวาทธรรม ดอกเตอร์พระครูวิลาศกาญจนธรรม พระอาจารย์กล่าวว่า เรื่องใหญ่ในวงการสงฆ์ปัจจุบันนี้คือ ข่าวพระ อย่าทำตนเป็นคนตัดสินเหตุต่างๆ เพราะเราจะสร้างกรรมไม่รู้ตัว ถ้าใครลองไปอ่านเรื่องอัศจรรย์โลกใบนี้ ที่เว็บวัดท่าขนุน จะมีเปรตอยู่ตนหนึ่ง ด่าบุคคลที่ต้องอาบัติปาราชิก แล้วตัวเองไปเกิดเป็นเปรต ต้องทนทุกข์ยากหิวโหยอยู่เป็นพันปี อย่าลืมว่าแม้บุคคลนั้นจะต้องอาบัติปาราชิก แต่จากการที่เราด่า เราไม่ได้ด่าตัวบุคคล เราใช้คำว่าพระ ซึ่งคำว่าพระแปลว่าผู้ประเสริฐ โดยเฉพาะสมัยนี้เห็นในโซเชียลมีเดียมีการคอมเมนต์ต่างๆ ใช้คำพูดรุนแรงมาก ด่ากันหยาบๆคายๆ โดยใช้คำว่าพระ แต่ละคนตายเมื่อไหร่จะรู้ว่าตนเองจะได้รับโทษอะไรบ้าง แต่ว่าโทษใหญ่ที่จะเกิดขึ้นก็คือ ถ้าเราไปเชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง กายวาจาใจของเรานั่นแหละที่จะเป็นทุกข์ เป็นโทษ เพราะฉะนั้นควรที่จะอยู่ในความสงบ แล้วก็คอยดูว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร เพื่อไม่ให้เกิดโทษแก่ตนเอง อย่างต่ำๆก็ไปเป็นเปรต อย่างที่อยู่ในเว็บวัดท่าขนุน ลองไปค้นอ่านกันเอาเอง หลวงพ่อวัดท่าซุงเคยกล่าวเตือนไว้นานแล้วว่า ถ้าพูดถึงตัวบุคคลที่เป็นนักบวช อย่าใช้คำว่าพระ เพราะคำว่าพระเหมารวมตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมา กลายเป็นจะสร้างโทษใหญ่ให้เกิดแก่ตัวเองโดยไม่รู้ตัว อาตมาเห็นแต่ละคนแล้ว ในปัจจุบันนี้เหมือนกับว่าถ้าสามารถแสดงความเห็นในลักษณะด่าพระได้แล้ว รู้สึกโก้หรือว่าเท่มาก อยากจะบอกว่ารู้สึกหวาดกลัวแทนพวกเขา แต่ไม่รู้จะช่วยอย่างไร ถ้าหากว่าตายวันไหน ขอร้องให้อาตมาไปช่วยก็คงไม่ทันแล้วล่ะ โซเชียลมีเดียมีดีตรงที่ว่าข่าวคราวทุกอย่างไปเร็ว แต่พอไปเร็ว การแสดงความเห็นนั่นแหละที่ไปกระพือเรื่องราวให้ร้ายแรง แล้วก็รุนแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ควรที่จะได้สติหันมาตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำการ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เรื่องจะจบอย่างไร เรามีโอกาสได้ดูได้เห็นแน่ๆ อย่าไปใส่อารมณ์ตาม แล้วทำให้ใจของเราเศร้าหมอง นักปฏิบัติธรรมที่ดี ถ้าสภาพจิตใจของตนเองเศร้าหมอง เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก เพราะจะทำให้ผลการปฏิบัติของเราถอยหลังไปอีกนาน กว่าจะขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใสคืนมาได้ ก็เสียเวล่ำเวลา ถ้าตายไปตอนนั้นก็ขาดทุนอีก เพราะจิตใจที่เศร้าหมองย่อมพาลงสู่อบายภูมิ ทำใจไว้ว่าจะเชียร์ฝ่ายไหนเราก็ต้องกิน ในเมื่อเราต้องกินก็ต้องทำมาหากิน ทำมาหากินแล้วไม่ดี ก็แปลว่าเราทุ่มเทความพยายามไม่พอ หน้าที่การงานถึงไม่ก้าวหน้า กิจการถึงไม่ก้าวหน้า ให้ทุ่มเทใช้ความพยายามทั้งกายทั้งวาจา ทั้งใจของเราไปลงทำงานตรงหน้า ถ้าว่างเว้นจากกิจการงานของเราเมื่อไหร่ ก็หันมาอยู่กับการภาวนาของเรา อยู่กับศีล สมาธิ ปัญญาของเรา ถ้าอย่างนั้นโอกาสที่จะก้าวหน้าทั้งทางโลกทางธรรมก็จะมี ถ้ามัวแต่ไปเชียร์เขาอยู่ ลำบาก สภาพจิตเศร้าหมอง โกรธแค้นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขึ้นมา ก็กลายเป็นเกิดโทษแก่ตัวของเราเอง โอวาทธรรมพระครูวิลาศกาญจนธรรม เก็บตกจากบ้านเติมบุญ ต้นเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มาจาก เฟซบุ๊ก โจ้ทวีสุข ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ทำความดีในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ